ยอดขายไม่เพิ่มเลย มันอยู่คงที่จ้างทีมมายอดก็ไม่พุ่ง และทีมอะทำไม่เหมือนเราเลย คุณอยากแก้ปัญหานี้ไหมผมจะให้คุณดูนะ มันจะมี 4 สาเหตุว่าทำไมอะครับ ยอดไม่พุ่งแล้วทีมทำไมยังเหมือนเดิม แล้วมี 3 วิธีแก้นะ เรามาฟังวิดีโอนี้ผมจะให้คุณดู 2 มุมมอง มุมมองแรก มุมมองเจ้าของธุรกิจ มุมมองที่ 2 มุมมองเซลล์ครับ และมุมมองทีมนะครับ แล้วทุกอย่างที่เราจะแชร์ตรงนี้อะโอ้ประสบการณ์หมดเลย แล้วผมจะยกตัวอย่างเป็น story เล่าให้คุณฟังด้วย จะได้คุณเห็นชัดเจนเลยว่าแก้ยังไง แต่ก่อนนั้นไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ แล้วแชร์วิดีโอกับเพื่อนคุณด้วย step แรกเกิดอะไรขึ้นครับ คุณยกตัวอย่างเป็นตัวเองนะ เวลามาใหม่ๆ เอ้ย เราจะเริ่มกิจการทำอะไรน้อยๆก็ได้ไม่เป็นไรขอทำเงินเยอะๆ มัน happy มากใช่ไหมทีมคุณก็เหมือนกันเวลาเข้ามา ผมจะบอกให้เวลาผมเริ่มมาใหม่ๆ กิจการเราก็แบบนี้แหละ โอ้ยเราสบายใจมาก เราจะทำเงินเยอะมากตอนนี้เราจะเริ่มกิจการตัวเอง แต่เรายังไม่อยากทำอะไรมาก เราจะ happy คุณก็รู้อันนี้มันไม่ได้เป็นที่จริงเลยใช่ไหมเวลาเราเริ่มทำอะ mindset อะเฮ้ยเราทำน้อยๆดีกว่า เวลาเราทำน้อยๆเราทำน้อยๆแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ เงินก็มาน้อย คุณจำได้ไหมเวลาเริ่มกิจการใหม่ๆ เป็นอย่างนี้ ผมก็เป็นเวลาเริ่มกิจการใหม่ๆ แล้วเรามารู้สึกตัวเลยเฮ้ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ได้ ทีมคุณก็เหมือนกันครับทีมเซลล์เขาก็บอกว่าเฮ้ยเราทำน้อยดีกว่าไม่เป็นไร แล้วเวลาได้เงินน้อยใช่ไหมอุ้ยเขาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้อะมันทำไม่ได้ แต่ใน phase นี้เขาจะเกิดอารมณ์หนึ่งขึ้นมา self doubt เขาจะเริ่มรู้สึกว่าไม่รู้สิว่าที่คิดมาและที่ทำตอนมันจะทำได้หรือเปล่า เห็นภาพไหมผมอยากจะให้คุณดูถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณก็เคยคิดแบบนี้มา ทีมทุกคนที่เข้ามาในทีม เขาจะเริ่มจากตรงนี้หมด แล้วเวลามา step ที่ 2 เวลาเขาทำไม่ได้อะเขาจะรู้สึกแบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะว่าแก้ยังไง ไม่ใช่ทุกคนต้องเป็นแบบนี้ แต่เราให้คุณดูอาการก่อนที่2อ่ะเกิดอะไรขึ้น เขารู้สึกตัวแล้วว่าไม่ได้ ตอนนี้เราเป็น leader เราเป็นทีม เราเป็น boss เราเป็นเจ้านาย เราเป็น leader เรา motivate ทีมใช่ไหมเราให้ทีมเห็นภาพว่าเขาโตได้ยังไง จะทำได้ยังไง อันนี้ปกติมาก เพราะว่าทีมเวลาเข้ามาเขาไม่เห็นภาพ เราต้องให้เขาเห็นว่าวิสัยทัศน์เราเป็นยังไง จะเติบโตกิจการยังไง แล้วตรงนี้อะไรจะเกิดขึ้นครับ ทีมเขาจะเริ่ม do more จำได้ไหมเวลาคุณเริ่มกิจการใหม่ๆ คุณก็อยู่ตรงนี้ แล้วคุณบอกว่าเฮ้ย เราอะต้องทำไม่ได้ เราต้องทำได้มากขึ้น do more แต่ว่าเงินยังไม่เพิ่ม มันจะเป็นช่วงนั้น คุณต้องให้ทีมคุณเข้าใจ ตรงนี้อะจะมีอาการอะไรครับ ทีมคุณจะรู้สึก motivated มากเลย มีพลังขึ้นมา มีแรงบันดาลใจขึ้นมา ใช่ครับ เพราะว่าเราคุยกับเขา เวลาคุณเริ่มกิจการใหม่ๆจำได้ไหม คุณก็เป็นแบบนี้ ผมก็เป็นแบบนี้ แต่ตรงนี้อ่ะไม่พอ และยากที่สุดคืออะไรครับ เวลาเราจะให้ทีมเพิ่มยอดขายใช่ไหมครับ เขาจะอยู่ 1 2 1 2 ประจำเลย และ 1 2 เนี่ยมันจะเด้งไปเด้งมา เด้งไปเด้งมา เขาบอกโอ้ยวันนี้ทำได้ เอ้ยวันนี้ทำไม่ได้ วันนี้ทำได้ วันนี้ทำไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนี้ เลยเป็นหน้าที่คุณที่เป็น leader เป็น manager sales ก็ได้ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ แล้วก็ถ้าคุณอ่ะเป็นเซลล์ก็ได้ เป็นหน้าที่คุณด้วยนะ คุณต้องอยู่ระดับ 2 ทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าคุณจะขึ้นระดับ 3 แล้วผมจะให้คุณดูนะว่าแก้ยังไง ต้องมีอะไรบ้างที่ต้องแก้ เดี๋ยวเฉลยแป๊บหนึ่ง ขอให้ไล่ตรงนี้ก่อน ที่ 3 จะเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนนี้เรา motivate มากแล้ว เราบอกว่าต้องทำ เรา do more อีก เวลาทำ more ไปเเรื่อยๆอ่ะเรายิ่งโทรหาลูกค้ายิ่งปิดการขายได้มากขึ้น เรา follow up ปิดการขายได้มากขึ้น คุยกับลูกค้าเข้าใจแล้วว่าลูกค้าพูดยังไง เราจะปิดการขายได้มากขึ้น เกิดอะไรขึ้นจาก earn less นี่เราจะ earn more ตรงนี้เราเริ่มเห็นเงินเข้าแล้ว ตรงนี้ความรู้สึกจะเป็นยังไงครับ มันเริ่มเข้า routine แล้วเราเรียกว่าเป็น discipline discipline คืออะไรครับ ตื่นมาตอนเช้าเรารู้แล้ว9โมงเช้าต้องทำนี่แล้วทำถึงประมาณเที่ยง โอเค หยุดสักครึ่งชั่วโมงทำต่อถึง5โมงเย็นมันจะเข้า routine เลย ตรงนี้อะครับ เวลาเราทำนี่ไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นเงิน เราจะเริ่ม happy มากขึ้น ลูกน้องจะเริ่ม happy มากขึ้นเซลล์อะไรจะเพิ่มยอดให้คุณได้มากขึ้น แต่ผมอยากจะให้คุณดูครับ ถ้าเราไม่ดู 1 2 1 2 นี่อาจจะใช้เวลานานนะครับ ประมาณ 3 เดือนอาจจะอยู่ที่นี่เลย แต่ผมจะให้คุณดูเทคนิคให้ตรงนี้เร็วขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวตรงนี้เราจะเฉลยต้องมีอะไร แต่ว่าเวลาเขาถึงระดับที่ 3 เขาจะรู้สึก happy ตอนนี้เวลาเรา follow up กับลูกค้าเยอะๆเยอะๆคุยกับลูกค้าเยอะๆมี connection เยอะๆมี relationship เยอะๆ step ที่ 4 จะเกิดขึ้นครับ ตอนนี้เราดู less แล้วเราทำน้อยลง เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าก็รู้จักเรา คุยไปครั้งหนึ่งเขาก็มาซื้อเรื่อยๆซื้อเรื่อยๆ เรามี relationship แล้ว แล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับ เราจะได้ยอดมากขึ้นเลย earn much more ยอดนี้จะพุ่งเลยทะลุเลย เห็นภาพไหมตรงนี้เราเรียกว่าอะไรครับ เราเรียกว่า leverage เรา leverage อะไรครับ เรา leverage relationship leverage หมายความว่าอะไรครับ เราสร้าง relationship มาแล้ว ตอนนี้เราใช้ relationship เพิ่มยอดให้เรา ตรงนี้จะมีการ refer ขึ้นมา จะมีการ collaborate ขึ้นมา ยอดจะพุ่งเลย เห็นภาพไหม เลยตรงนี้อ่ะเซลล์เขาหมดว่า เฮ้ย เราไม่ต้องทำมาก แต่เงินก็มา มันจะเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ทำตรงนี้อ่ะเบอร์ที่ 4 จะไม่เกิดขึ้น เห็นภาพไหม แล้วเราจะแก้ยังไงครับ ผมจะให้คุณดู 3 วิธีแก้นะ 1 2 3 มันจะมี 3 ระดับ เวลาเราเริ่มใหม่ๆอ่ะ แทนที่เราบอกว่า เอ้ยคนนี้มันไม่ดี มันไม่มีความมั่นใจ มันเลยอย่าไปโทษคนที่เราเลือกมา อย่าพึ่ง step แรกเราต้องดูก่อนว่าเรามีอันนี้หรือเปล่า step แรกเราดูอะไรครับ เราดูก่อนว่าเรามีขบวนการปิดการขายไหม ถ้าเรามีขบวนการปิดการขาย เรามีอยู่แล้ว เพราะเวลาเราเป็นกิจการเราเปิดมาใหม่ เราเป็นคนทำเอง เรามีขบวนการ เวลาผมเริ่มกิจการใหม่ๆ ผมก็ทำตรงนี้เองผมมีขบวนการ แล้วเวลาตอนนี้จ้างทีมมาเป็นเซลล์ก็ได้เป็น support ก็ได้ เราต้องดูก่อนว่าเรามีขบวนการเพิ่มยอดไหม ถ้าคุณไม่มีขบวนการที่เขียนออกมานะ ตรงนี้จะยากมาก เห็นภาพไหม เพราะตอนนี้เราจะให้ทีมเราคิดว่า เฮ้ยคุณอ่านใจเราเลย เขาอ่านใจคุณไม่ได้ เขาจะอยู่ติดตรงนี้ เลยผมถามคุณวันนี้ที่คุณเดิมทีคุณปิดยอดมาได้อะคุณมีเขียนไว้ไหม ถ้าคุณไม่มีเขียนไว้เขียนเลย นี่คือ step หนึ่ง step ที่ 2 ตอนนี้เราเขียนเสร็จแล้วไม่พอเรามีขบวนการไม่พอเราต้องทำ step ที่ 2 เราต้องมีการ training ครับ เห็นภาพไหมตอนนี้เราสอนทีมเราให้ทำเหมือนเราได้ตามกระบวนการนี้ ถ้าไม่ทำตามกระบวนการนี้ แปลว่าเขาจะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนเรา ตรงนี้ครับสำคัญมาก 1 กับ 2 1 กับ 2 1ทำไปเรื่อยๆ ใน step 1 step 2ใช่ไหมครับ เราเอา 1 กับ 2 เนี่ยมาคุยกับทีมเยอะมากเลย ใช่ครับ ต้องคุยแบบเกือบทุกวันเลยนะ 90 วัน แล้วคุณจะเห็นนะหลังสักพักทีมจะเริ่มทำได้ หลายคนที่ผมมาอบรมมาดูเป็น consult ให้บริษัทเขาไม่ทำ1กับ 2 เขาจะเลือกทีมมาแล้วก็เฮ้ยไปทำเอง มันไม่ได้มันจะยาก บางทีทีมจะอยู่กับคุณแล้วเขาจะไปหาคนอื่น หรือว่าทีมจะอยู่กับคุณแล้วเขาบอกโอ้ยมันไม่ได้มันยากเกินไปแล้วเขาจะออก หรือว่าทีมเขาจะอยู่กับคุณแล้วเขาจะประสิทธิภาพศักยภาพไม่ดี แบบนี้คุณก็จ่ายเขาไปยอดไม่พุ่ง อย่าทำแบบนี้ step ที่ 3 ต้องการอะไรครับ ตอนนี้เรามีตรงนี้แล้ว เรามีเป็น system เรามีเป็นระบบ เรามี 3 อย่างนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เวลาทีมเข้ามา ใครมาใหม่คุณให้เขาดู 3 อย่างนี้เลย ระบบนี้แปลว่าอะไรครับ ระบบการขายเราก็สอน ระบบการ training เราก็สอน ระบบการใช้งานทุกอย่าง เทคโนโลยีทำยังไง CRM ทำยังไง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับองค์กรเราเป็น support ยังไง ลูกค้ามีปัญหาเราจะตรงนี้หมดเลย เห็นภาพไหม3อย่าง มี process มี training แล้วมีเป็นระบบสำหรับทุกอย่างเลย เวลาเรามีเป็นระบบอย่างหนึ่งจะเกิดขึ้น ผมจะแถมให้คุณนะตรงนี้ สุดยอดที่จะเกิดขึ้นคือว่า คุณน่ะเดิมที่อยู่ใน in the business แปลว่าอะไรครับ เวลาเราคุยกับทีมอยู่ตรงนี้ เวลาไม่มีขบวนการไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้นครับ เราอยู่ in the business เราทำงานทุกวันทุกอย่างจะมาหาเราปัญหาเยอะมาก เวลาเราเริ่มมี process มี training มี system เราจะมีอะไรครับ เราจะมีเป็นทีมที่สุดยอดมาก ตรงนี้ครับ ทีมเราอ่ะจะทำทั้ง 3 อย่าง แล้วเวลาทีมเราทำตรงนี้ได้ใช่ไหมตัวเราเองที่เป็นผู้ประกอบการจะเกิดอะไรขึ้นครับ เราจะไปจาก in ไป on เลย แล้ว on นี่คืออะไรครับ เราสามารถถอนตัวเองออกมาได้ แล้วก็กิจการมันโตเอง คุณเห็นภาพไหมกิจการมันจะไม่โตเอง ถ้าคุณไม่ไประดับนี้ทีมของคุณจะไปหมดแบบนี้ แล้วจะให้มันไปเร็วได้ไงครับ คุณต้องมี 3 อย่างนี้ เพราะเวลาเขาเข้ามาวันแรกอ่ะเขายังทำไม่เป็น ดูซิมีกระบวนการไหม มี training ให้เขาไหม มีระบบให้เขาดูแลทุกอย่างดีทุกอย่างครบวงจรไหม ถ้ามีใช่ไหมตรงนี้จะเร็วมาก แล้วก็คุณนะครับจะไปจาก in ไป on ได้เร็ว ระดับที่ 3 เราเรียกว่าเป็น above เดี๋ยวผมทำวิดีโอให้คุณตอนหลังกันแล้วกัน แต่ว่าเอาวันนี้ไปใช้ก่อนเลย ถ้าวันนี้คุณมีปัญหาว่า เฮ้ยทำไมยอดขายไม่ขึ้นทำไมทีมทำเหมือนเราไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ คุณขาดกระบวนการ ขาด training ขาดระบบไปทำตรงนี้เลย แล้วคุณจะเห็นทีมคุณนะไปจากระดับ 1 ไป 4 ได้เร็วที่สุด และยอดคุณจะพุ่งเลย และทุกคนจะ happy ครับ ขอให้คุณโชคดีนะ และถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่าง ทักมาในไลน์ก็ได้ ผมชื่อ DevSethi ครับสวัสดีครับ